สวัสดีครับพี่ลุงครับครูลุงครับอยากมีเพื่อนให้ จัดไปครับสวัสดีครับครูลุงด้วยนะครับครูลุงนะครับใช่ไหมกล้ามโตแล้วใช่ครับผมรอแล้วขอบคุณครับผม อ่ะทุกคน get ปะใคร get พิมพ์ get ครบ 1,000 จะได้อ๋อน้องขวัญยังไม่ถึงใช่ปะต้องทำคอนเทนต์ให้ต่อเนื่องเยอะๆเด้อ นะครับไม่ต้องห่วงยอดวิวทุกคนไลค์ได้ค่ะอ๋อจัดไปน้องขวัญนะฮะใคร get พิมพ์ get ไม่ต้องห่วงยอดวิวเยอะนะอย่าหลงกับดัก ทำคลิปไม่เก่งค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องพูดครับทำคลิปไม่เก่งขอให้แต่พูดว่าทำคลิปเก่งเดี๋ยวเราจะเก่งเองกินข้าวตอนนี้นอนตอนไหนคะเอา <laughs> ตีหนึ่งตีสองสวัสดีครับพี่เมนี่ฮะ ยอดวิวกับ 30,000 แล้วค่ะเยี่ยมเลยฮะเยี่ยม get นะครับไม่ค่อยได้ทำวิวไม่เป็นไรครับอ่ะพิมพ์นาทีทองคำมา นาทีทองคำมาแม่ปุ๋ยเฮ็ดได้แน่นอนแม่นครับแม่ปุ๋ยเฮ็ดได้อ้าวแล้วค่ะใช่ นะฮะ get ครับพิมพ์นาทีทองคำมาแล้วก็กดรับเพื่อนโดยเฉพาะคนใหม่นะครับเด้อ พิมพ์มาทำคลิปเก่งค่ะใช่ต้องทำคลิปเก่งต้องทำคลิปเก่งนาทีทองคำใช่แล้วครับพิมพ์นาทีทองคำมาเด้อ นะคือเราต้องพูด เราต้อง น้องขวัญไม่พิมพ์คำว่ารับเพื่อนเด้อ เปลี่ยนคำอื่นนะครับ เราเปลี่ยนคำอื่นเราเปลี่ยนคำอื่นนะ ฮะน้องขวัญเราไม่พิมพ์คำว่ารับเพื่อนเพื่อนนะครับ พิมพ์แต่นาทีทองคำหรือประโยชน์ต่อห้องนี้ที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยตัวเราด้วย กินน้ำยังไงให้อร่อย เสียงกินน้ำ เสียงกินน้ำ <laughs> เดี๋ยว วันนี้จิบน้ำอะไรคะน้ำมะนาวครับนาดีทองคำเยี่ยมเลยน้องขวัญน้ำมะนาวใส่น้ำผึ้งแต่เกลือมันเดิม ไม่เสียงเขาดีอีหลีต้อง CF แล้วเด้ ผู้ใดอยากได้ไม่ต้อง CF เด้เว้ยเสียงดีอีหลีนี่บอกเลยไม่นี่บอกโหใครได้ไปนี่บอกเลยผู้ติดตามพุ่งอ่ะ ไม่ใช่น้ำนี่พุ่งนะญี่ปุ่นปีก็ได้ครับผมผู้ติดตามแบบเยอะยอดวิวเยอะใคร CF ไหมเพราะว่าผม ใส่มนไปด้วยไงลงมนหลวงพ่ออีท หลวงพ่อคุยดีนะครับ F มาแล้วค่ะจัดไปครับพี่ออนเอ้ยสุดยอดดีๆทำเสียงซะหัวฉันแล้วนะฮะอ่ะเบิดเวลาพิมพ์พร้อมมา ต้องดีทันนี้จังดัง สวัสดีครับแม่ฝนน้ำนะครับผม เป็นยังไงครับแม่ฝนทางขอนแก่นฝนตกบ่ <laughs> สวัสดีครับพี่แจ้งครับผมนะฮะ เสียงกินหนัก สวัสดีครับพี่เควินมาแล้วเอาครูเควินมาแล้วนะครับผม แม่น้องนี่ให้ความรู้ดีมีประโยชน์เด้ โอ้ยขนาดสไลด์นี่ผู้ใดสิเฮ็ดได้ ไอติมหนึ่งถ้วยอ่ะจัดไป <laughs> อ่ะขึ้นสไลด์2เลย ข้อที่2นี้คือไปเลยหน่อยคีย์แพงมันอยู่ข้อ3ซ่อนเสียงกินน้ำแมนฮะ ทุกอย่างดีเสมออุบลฝนตกแลนเอาแมน ปานแม่ลูกอ่อนกินน้ำฮ้อน <laughs> ฉีกขนาดนี้อิ่มแล้วมั้งกู เนี่ยสายกินต้องทำยังไงก็ได้สวัสดีครับพี่สมัครจากเกาหลีใต้เฮ็ดจากไหนก็ได้ให้คนเบิงแซ่บ เห็นบอลนี่ขนาดคุยอินดีกินน้ำยัง ตึงจะแซ่บ อ่ะแคปจอฮะ พร้อมค่ะจัดไป ขออนุญาตแคปจอจากของเองแม่ลูกอ่อน ทุกอย่างดีขึ้นเสมอรอบหน้าครับผมจัดไป All is well man ครับป้าดรอคักรออีหลีเด้ แว่นสวย แมนแล้วไม่แคบเขินเอา สิมาเขินอีหยังน้องปัญญานะฮะเอ้ยน้องข้าวปุ้นเอ้ยน้องข้าวปั้นเฮ้ยน้องข้าวปั้นถึงแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่ว่าวแววครับผมสวัสดีอีดีพี่บัวครับทำได้วันเอาลิงมาอ๋อสุดยอดเลยพี่บัวครับผมเอฟแบนครับหน้าครูเต็มจอแล้วอ่ะเอ้า ครูเปลี่ยนทรงผมตีครับบ่ได้เปลี่ยนครับ แค่ปัดนิดนึงปัดนิดนึงใช้ทุกอย่างดีขึ้นแมนครับรอปานดาราฝรั่งแมนครับเอาหัวมีกันอีกแว่นเด้อ FC ก็โอนเงินนะครับจังสิได้ส่งของให้ ในความรู้จากครูอีดแมนครับดูครูรอขึ้นสุดแมนแล้วนะครับผมครูทำทรงผมอะไรครับจักทรงผมปัดข่างแบบเนี้ย นะครับทรงผมอะไรไม่รู้นะฮะขอตัวกันผมได้ครับทรงผมแบบเทแต่สีเฮ็ดนะฮะ อ่ะตอนนะฮะรอจากขอบคุณค่ะหรือว่าต้องซูมปะซูมปะ ปาดซูมมาซัน สิเอาหนาไงซ้ำไหนทรงผมอีหยังนี่ ทรงผมยุค90พี่น้องทรงผมยุค90นี่บ่เคยเห็นดีนะคุยดีจะปัดลงมาตรงเนี้ย ทำตามหอดทรงผมแม่ปุ้ยเสียตามบ่ <laughs> แม่ปุ้ยเสียตามบ่ป้าไก่นาไปสายสวัสดีพี่นูริยะนะครับจีซูมโพดพ่อแล้วพ่อแล้วแบนเทมากได้หลายครับ อาศัยวิ่งครับใส่สบู่คุยดีเนาะตื่นเจ้าของ <laughs> ตรงใจหนาเต็มจอไม่ต้องหนาเต็มจอเด้ <coughs> กดใจรัวๆปิดกันมาจ้าบ่ถือปิดกันครับแต่ที่ถือระบบ TikTok มองว่าเป็น AI แล้วสิบ่ให้กดนะฮะ โอ้ยอยากหัวนะครับรอแบบวิงวิงแม่แล้วสิใส่แว่นตามจัดไปพี่สีห้อยต้อง สอนวิธีการถ่ายรูปกล้องสดในเด้อครับได้ครับผมได้ครับพี่สีต้องเอฟได้ยังสิได้จัดทรงเด้อมาก <laughs> คู่จนสีทรงผมนำจัดไปครับแม่แม่หนาใสขึ้นบ่ใสจังไหนครับใส่สบู่คู่อินดีเว้ยพุ่นน่ะใส่ทุกมื้อเช้าแลงมากพอกหน้าพอกเย็น นี่ขนาดสูตรเฮ็ดเองเด้ตาเขาโรงงานนี่เว้ยหน้ารอว่าแมนดาราต่อไปก็สีใสขึ้นแล้วก็กล้ามก็สิใหญ่ขึ้นเด้ห้วยอาจารย์บัณฑิตก็อาจารย์บัณฑิตเถอะ <laughs> สรุปที่สอนหรือมาสอนคือขายเก่งน้องปัญญาขับปุ่นบอกนะครับเขาปั้นบอกนะครับผม สรุปที่สอน F กับ F สั้นแมนครับต้อง F ได้ต้องฟาว F Limited Edition ส่งเกาหลีมาครับส่งครับผมส่งทั่วโลกเลยอาทิตย์วันหันกับส่งอันไป ฟินแลนด์ประเทศฟินแลนด์นาแน่นปันผู้สาวเอา <laughs> สรุปบ่ต้อง นะทางท้ายกันนะครับอ่ะเข้าเรื่องนะฮะเขาปั่นจากผู้โอ้เขาปั่นนอนนึกว่าแม่นเขาปุ่นสงสัยอยากกินข้าวปุ้นเศร้านะฮะ <laughs> เนี่ยมือเช้าไปกินข้าวปุ้นเศร้ามันจัดไปเลยนะครับอยากหัวขนาดแม่นจัดไปเลยนะครับเอฟกระดิ่งเนื้อลูกได้ครับแม่ปุ่นกระดิ่งทองคำดีแต่ละเทือนี่ว้ายเงินไหลมายอดวิวไหลมาหลุดแล้วนะครับผู้ติดตามไหลมานะครับผม <sighs> เป่าเร็วไป คุยดีหายใจทั้งใดนะครับเอฟแบนนีเดอร์ได้ครับขอบคุณดอกกุหลาบครับจากไอพี่มณีรัตน์นะครับผมนะโอเคนะจากน้องแต้วนะครับจากพี่แต้วสาวอุบลนะครับพุ่นแล้วสวัสดีครับคุยดีสวัสดีฮะยินดีครับโอเค เห็นบ่บสอนยังเตือคนหายอ่ะทุกอย่างดีเกิดขึ้นเสมอหายใจเนี่ยครับหายใจแล้วนะฮะ All is well นี่คือ พูดจากประสบการณ์ตัวเองให้เลยเอฟเสื้อได้ครับสวัสดีครับคนใหม่คอมเมนต์สแลชซีเรียนมานะฮะ บอกจากประสบการณ์ตัวเองเลย วันนั้นน่ะ อะไรนะไฟผมตัวเนี้ย มันช็อตนะฮะมันช็อตมันใช้งานมาหลายปี นะแล้วทีเนี้ยมันก็ดับ ผมนึกจะทำยังไงวะผมลองแล้วขอตัวก่อนนะครูได้ครับพี่หนุ่ยสวัสดีครับครูยุ้ย ใช่ทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอฮะ ที่ผมทำทรงผมเนี้ยคือมันเป็นแบบนี้คือ background สีขาวเนี่ยมันจะตัดทรงผมนะทุกคน นะ background สีขาวแบบเนี้ยถ้าเป็นวิวสีขาวมันจะ drop ทรงผมไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะฮะ แม่กับแม่ละเมอยน้ำแล้วโอเค <laughs> สวัสดีครับคู่กระแตครับผม วันนั้นไฟตายผมลองเสียบสวัสดีครับคนใหม่ผมลองใช้แล้วหน้ามันเมื่อไปครึ่งหนึ่งเอ๊ะผมจะทำยังไงวะ ตอนแรกก็งงๆอ๋อเรามีไฟตัวนี้อยู่ทีนี้ผมก็ไฟตัวนี้มาปรากฏว่าเฮ้ยเวลาอัดคลิปและไลฟ์สดมันมีมิติมากเห็นไหมทุกคนเห็นปะ สีอ่ะสีผมเนี่ยสวัสดีล้อมห้องนะครับสีหน้าฝั่งเนี้ยแสงเขาเรียกว่าแสงเวลาอัดกล้องไลฟ์สดวิดีโอด้วยคุณจะใช้กล้องของเอฟได้ทุกอย่างแมนครับผมหาเงินแต่งเมีย <laughs> แมนครับเนี่ย นะ ผมเลยเอาไฟตัวนี้มาใช้ไม่ได้ใช้มันนานมาก แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมัน work แต่ก่อนมีแต่แสงข้างนี้ข้างเดียวมันน่าอยู่แต่ไฟตัวนี้มันมีหลายสีมันมีทั้งหมด12สีอ่ะ มันเปลี่ยนสีได้ มันก็เลยแบบเอ้ยดีเว้ยเห็นไหมหาเงินแต่งเมียตามกูนะครับง่ายห้องยั่งครับยั่งครับผมว่าท่านได้ง่าย <laughs> นะฮะเห็นไหม และอะไรที่มันเกิดขึ้น โควิดเกิดขึ้นโคตรดีเลยเว้ยได้อยู่ห้องทำ TikTok โอ้โหสวัสดีครับคุณนิด หาเมียก่อน <laughs> สรุปไม่เรียนจะไม่วันนี้นะครับหาเมียอย่างเดียวทั้งไรนะ <laughs> เห็นมาคุยเหลื่อมกามใหญ่เลยเด้นะฮะอ่ะต่อ โควิดเกิดขึ้นโคตรดีเลยเว้ยเราจะได้มาเป็นหนึ่งในทางสารคาม <laughs> เดี๋ยวแบบมาใหม่ขอบคุณครับเป็นยังลูกคู่จังสีใหญ่ ใหญ่ไม่ใส่แม่บ่ได้ใหญ่เด้นะครับบ่ได้ใหญ่อยู่ห้องนี้ก่อนผู้ได้ว่าใหญ่นะครับใหญ่ดูหลายนะครับเอามอเตอร์ไซค์ใหญ่ <laughs> สวัสดีครับครูนิดครับผมสวัสดีครับครูตนมาแล้วครับผมสวัสดีครับครูตนมาแล้วนะ โควิดเกิดขึ้นโคตรดีเราจะได้ทำคลิปทำออนไลน์ไลฟ์สดใน TikTok เนี่ยสวัสดีครับพี่นัทแล้วอยู่ห้องไม่ได้ออกไปไหนเลย นี่คือตัวเร่ง ฟังดีๆนะ นี่คือตัวเร่งที่มันทำให้เราต้องรีบเข้าออนไลน์แล้วทุกคน มัน get ปะ โควิดรอบแรกมาขี้แพงไม่ได้ดอกแม่ปุ่นจองแล้วโอเคครับแม่ขี้แพงแม่นครับจะไปทำคลิปแม่น โควิดรอบแรกมาปีที่แล้วเฟสแรกมาผมไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้เห็นอย่างเลย พี่โมนาสวัสดีครับ ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นทำเหมือนเดิม ต้นเหตุเหมือนเดิมการกระทำเหมือนเดิมผลลัพธ์มันจึงออกมาเหมือนเดิมไง แต่พอมาเฟส3เนี่ยเริ่มต้นช่วงมีนานี้บอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วไปเจออาจารย์บัณฑิตก็ไปเจอมาแล้วไปเรียนคอร์สก็เรียนมาแล้วไปเรียนเจอตัวอาจารย์บัณฑิตใช่ครับครูคือเป็นเราต้องรีบตัว ไปเจอสัมมนาอาจารย์บัณฑิตไปเจอคนระดับประเทศไทยระดับโลกมาเอ๊ะทำไมมันไม่เปลี่ยนวะ อ๋อมันไม่ได้ลงมือทำต่อเนื่อง และถ้าผมไม่ทำนะผมบอกตรงไม่มีครูเอ็ดดี้ในวันนี้หรอกไม่มีผมมายืนตรงเนี้ย แต่ก่อนไม่ได้ทำอยู่แพลตฟอร์มสีฟ้าแต่มันไม่โตเหมือนไม่ได้ทำนั่นแหละทำบ้างไม่ทำบ้างและมันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำแล้วถ้าอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆผมบอกเลย All is well โควิดโคตรโคตรดีอะเฟส3มาโคตรดี คุณอย่าเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ถ้าคุณตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ปั๊บคุณจะคุมตัวเองไม่ได้ อันนี้ลึกมากเลย บางคนสอนไปก็ไม่เข้าใจหรอก คุณต้องลงมือทำอะถึงจะเข้าใจ เพราะผมเข้าใจแล้ว ในสิ่งที่อาจารย์บัณฑิตสื่อมาตลอดให้กับลูกศิษย์สอนครูลุงครูสิตาคนดังๆทั้งประเทศทั้งหมดอ่ะ เขาเรียนจากอาจารย์บัณฑิตแล้วเขาไปลงมือทำ แต่ประเด็นคือทำไมครูดี้ไปเรียนแล้วมันไม่ได้ผลลัพธ์วะมันไม่ได้ลงมือทำมันนี่คือผมเนี่ย มันไม่ได้ลงมือทำมันเก็ตป่ะ ต่อให้คนไปโรงเรียนคอร์สเป็น 300,000 กับอาจารย์บัณฑิต ถ้าเขาไม่เอาสิ่งที่เรียนมาทำหรือเอามา เขาเรียกว่าสืบต่อ เอาสิ่งที่เรียนมาสอนต่อเอามาเผยแพร่ เขาไม่โต เพราะสิ่งที่จะทำให้คุณโตอย่างรวดเร็วในยุคนี้คืออะไรรู้ปะ มันคือออนไลน์ โอเคแต่ก่อนมันคือแพลตฟอร์มสีฟ้าครับ Facebook แต่คุณคิดดูอะวันนี้ให้คีย์แพง เพื่อน 5,000 คุณไลฟ์สดใน Facebook ส่วนตัวมีคนดูคุณกี่คน พิมพ์มา พิมพ์มา ถ้าคุณไลฟ์สดแล้วมีคนมาดู 5,000 คนใน Facebook ส่วนตัวคุณคือเทพครับ เจ้าคือเทพครับผมสวัสดีจ้าครูสวัสดีครับใช่เริ่มเก่งนะครับครูถูกต้อง ความจริงคืออะไรรู้ปะเพื่อน 5,000 คนมันมีคนมาดูไม่ถึง10 คน ใช่5คนครับมาดามแอนนา เข้าใจให้แล้ว482ขอบคุณครับคุณต้นสวัสดีครับพี่แอนนี่มีอย่างมาก5คนใช่ครับแม่ แสดงว่า Facebook ใช่บางคนหลักสิบสวัสดีครับ ปัญญาทาง ด้วยสวดดูนี่คนเดียวเนี่ย <laughs> ขอบคุณตาบขอบคุณนี่ครับไปครับผม แสดงว่า 5,000 10% มันคือ5คนไหม คือ 5,000 10% คือ 500 10% คือ 500 1% คือ 50คุณคิดดู Facebook ส่วนตัว เมื่อวานคุณครูไม่ได้ไลฟ์ครับ Facebook ส่วนตัว เขาเปิดค่าการ ให้ไม่ถึง 1% คนติดตาม 1,000 คนคุณฟังดีๆ 5,000 คน 1% คือคน เป็นไปได้ปะ มีใครบ้างที่ทำได้นอกจากคนลงดาราขาวที่เป็นกระแส ถ้าคุณดานะแบบนี้ไม่มีใครดูคุณหรอกไม่ต้องถึงเลย50 คนนี่คือ 1% แล้วถ้า5คนล่ะ 0. เท่าไหร่ 0.05 หรือเปล่ากี่เปอร์เซ็นต์ทุกคนคำนวณมาหน่อย ตัวเรื่องตัวเลขคิดไม่ออกไหมผม ไม่ถนัดด้านเนี้ย ผมคือลูกศิษย์คุณครูไม่ใช่คุณครูต้นครับอ๋อครับพี่ต้นนะครับขอบคุณครับพี่ต้น นึกว่าเปลี่ยนชื่อเป็นสวัสดีครับพี่นึกว่าเปลี่ยนชื่อเป็นครูต้น ไม่ถึง 1% เอาแบบง่ายๆอ่ะ คุณคิดดู โอเคทุกคนไม่ต้องคำนวณเยอะผมก็งงเหมือนกัน ไลฟ์ตอนนี้เนาะตอนไหนจักหน่อยครับ คนดูคุณไม่ถึง 1% น่ะ คุณคิดดูแล้วคุณจะโตได้ยังไงใช่คำนวณยากมากเลยผมคำนวณจากระบบเนี่ยมันก็โอเค ไปก่อนนะครูได้ครับเพราะฉะนั้นฟังดีๆ คุณโต ยากมาก ใน TikTok เอ้ยไม่ใช่ใน Facebook คำนวณไม่ถูกใช่ครับไม่เป็นไรครับเอาแค่ 1% น่ะ แต่คุณดูครับ ใน TikTok สร้างตัวตน4เดือนโฟกัสจริงๆจังๆคนติดตาม 60,000 ไม่ได้ยิง ad สักบาทเดียวแล้วไลฟ์สดคนดูเป็นร้อยเนี่ย ขอบคุณปุ่ม mini heart ฮะ ถูกต้องครับแม่ แล้วแบบนี้เราจะไม่รีบสร้างตัวตนเหรอครับสวัสดีครับพี่ปาน้อยโอ้ยขี้แพง ต้องขอบคุณ TikTok นะเนี่ย เกิดมาไม่เคยไลฟ์สดคนดูเป็นร้อย200วันนั้นสั้นไป600มีที่ไหนอะ แล้วคุณไปไลฟ์สดใน Facebook มันจะเกิดไหมอะ คุณไปเปิดเพจเลยนะ TikTok เขาไม่ดันคลิปคุณหรอกไม่มีนะไม่มีนะกิจกรรมจากพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กให้เล่นนั่นเล่นนี่คุณว่าจริงปะพูดได้ว่าจริงพิมพ์จริงมาขี้แพงครับแมน บอกเลยวันนี้สอนขี้แพงละดึกๆนี่ขอบคุณดอกกุหลาบจากแม่บุญสีดอกฮะ มีอยู่บ่ครับอ้าว กิจกรรมจากพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์ก ประจำสัปดาห์นะฮะไลฟ์สดแล้วได้เงิน มันได้อยู่บ่ <laughs> ไลฟ์สดใน Facebook มันได้เงินอยู่บ่ แมนครับปังครับ ฉันก็เห็นอยู่บ่ไลฟ์สดใน Facebook เราได้เงินมันบ่มีแน่ครับมีแต่ TikTok เนี่ย ชวนเพื่อนมาเล่น TikTok ก็ได้เงินดูคลิปก็ได้เงินไลฟ์สดคนมอบของขวัญให้เนี่ยมันก็ได้เงินแล้วดังเร็วอีกโอ้ยดีแบบนี้เจ้าสิว่าเฮ็ดบ่ครับมันโอกาสมากขนาดนี้แล้ว นี่มันเพิ่งเริ่ม Facebook อ่ะเริ่มมาเป็น4 ปีแล้วทุกคน สวัสดีครับพี่ข้องคุณเกตป้านี่สอนคีย์แพงมากเลยเหมือนสอนในคอร์สเลย Facebook เขาทำมานานแล้ว ถ้าคุณไม่ คุณโตยากนะผมบอกตรง TikTok เนี้ยให้รีบทำตอนที่ engagement มันดี ต่อไปคนเล่นเยอะคุณน่ะ เขาเรียกว่าอะไร จะถูกแย่งลูกตาจากฐานลูกค้าแต่แน่นอนเมื่อคุณเก่งจริงเก่งจริงเดี๋ยวคนติดตามไลค์มาครั้งที่3ใช่ผมถึงบอกเลยว่าโอกาสมันมาถึงขนาดนี้แล้วมันมาหอดขนาดนี้แล้วถ้าเจ้าบ่เริ่มตอนนี้เจ้าสิเริ่มตอนไหน ดีนะเขาบอกเก็บเงินรายเดือน TikTok เจ้านี่ถ้าแกขึ้นมาเจ้าสิยอมใจอยู่บ่นี่เขาให้เล่นฟรีดินี่ เปิดไลฟ์ซองกับฟรีอีกแมนบ่แมนแมนพี่แมนมา ถามเธอถามยังไงได้ครับพี่โอปอครับผม แมนบ่มีบ่อ้าวรายเดือนมาบิน TikTok รายเดือนทุกคน มีอยู่บ่ฮะ มันบ่มีเด้ มันบ่มี อ่านเมนเนี่ยอ่านเมนแล้วครับที่โอปอครับเห็นแล้วฟรีค่ะแมน สิเปิด2ช่องกับฟรี นี่ภาษาไทยอุบล3ช่องกับฟรี <laughs> ภาษาไทยอุบล สี่ช่องกับฟรีเอ้ยเปิด2 3ช่องฟรีเบิด แม่นนะ แม่นครับเริ่มทางโน้ตตัวเห็นดักแม่นครับเนี่ยอย่าเก็บเลยค่ะเออแม่นอีหลีครับครูผมบอกว่าถ้าผมเป็นเจ้าของ TikTok นี่ผมเก็บแล้วผมเก็บรายเดือนแล้วนี่ นะฮะ user บ่ตั้งใจเฮ็ดคลิปเนี่ย <laughs> เก็บรายเดือนแล้วนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้น บางคน ฟังดีๆนะใครที่มีปุ่มไลค์และไม่ไลค์คุณฟังดีๆนะบางคนโคตรอยากไลฟ์สดคือบ่อ่านละบาดนี้เอาพี่โอปอพิมพ์ยังมากอ่านอยู่ตัวล่ะครับนี่เห็นอยู่เนี่ยพิมพ์มาติล่ะ ให้แอดมินตอบด้ามเนี่ย อ๋อผมไม่เห็นใช่ปะเนี่ย ให้แอดมินตอบแอดมินไล่ตอบอยู่นะเนี่ยอ่านแล้วครับพยายามไลฟ์อยู่จ้าแต่ไม่มีเพื่อนคุยค่ะโอเคไลฟ์ต่อไปได้มีเองนะครับแมนความจารีบตั้งใจเลยค่ะใช่ เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสทุกคนเกือบถือเก็บก่อนหมู่แมนมันเป็นโอกาสลงคลิปแล้วลบเป็นอย่างบอเป็นครับ อย่าลบคลิป ให้ตั้งเป็นส่วนตัว TikTok ไม่เหมือนแพลตฟอร์มอื่น ไม่ต้องลบคลิปเด้อน้องโอปอ get บ่ครับ get บ่ get พิมพ์ get มาแมนมีหน่อยใจนะครับไม่ต้องลบคลิปนะครับเป็นอย่างเป็นแน่นอนครับ ช่องจะถูกมองว่าช่องคุณผิดปกติหรือเปล่าถึงลบคลิปต่อเนื่องกันต่อเนื่องกันต่อไป AI เขาจะตรวจสอบแล้วคุณจะโดนปิดช่อง ไม่ต้องลบคลิปนะถ้าใครกำลังทำอยู่ เด้อเยี่ยมมากเลยที่มีคำถามนะครับ โอเคบอลทุกคนโอ้ยขอสองนี่ทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอ all is well all is well เพราะฉะนั้นให้คุณรีบตักตวงโอกาสโอ้ยเนาะกันย้อนลงแล้วลบๆตลอดเอากระยาไปลบแหมอ่านบ้างสิเกตค่ะแมนครับผม อย่าไปลบอย่าไปลบครับผมดีแล้วที่มาถามเขาถามของนี่นะฮะต่อไปจังสิบ่ได้ไปเฮ็ดอีกเด้อนะครับ อ่ะนาทีทองคำอ่านมากดีเนาะแมนสำคัญแล้วเนาะครับผมคุณครูไม่ได้อะไร เอาบ่ได้อะไรสดยังไงครับไรซุมือเมื่อวานไม่ได้อะไรซื้อๆนะฮะ ทำคลิปเก็บไว้20กว่าคลิปเลยค่ะได้น้อย แมนครับเฮ็ดไปเลยครับ ใช่อย่าไปลบอย่าไปลบอย่าไปลบครับบ่คือแพลตฟอร์มอื่นเด้อ ติดตามแล้วด้วยจ้าขอบคุณครับอ่ะนาทีทองคำมานาทีทองคำมา ติดตามแล้วด้วยจ้าจัดไป รอบสุดท้ายดิโดยเฉพาะคนใหม่ นาทีทองคำคืออะไรนาทีทองคำให้กับคนที่คนใหม่เพื่อนน้อยไม่มีเพื่อนอยากมีเพื่อนเยอะ กดมาพิมพ์คอมเมนต์อะไรก็ได้ เวลาที่ลงเกี่ยวไหมเกี่ยวฮะ ให้พิมพ์คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์แล้วก็กดคลิปบางคลิปกลับเป็น ใจเย็นๆครับนะมันมีอะไรมากกว่านั้น ใช่ครับตั้งค่าเป็นส่วนตัวครับ มา ไม่ใช่จะอีหยังหรอกครับ TikTok ก็ได้มันเป็นกฎของ TikTok ครับเราต้องศึกษา นะฮะ ตอนนี้ต้องข้ามคู่บัวคู่รอนะครับแมนคู่สุดยอดดีดี วันนี้เราต้องรู้กฎ TikTok ถ้าอยากดังใน TikTok นะครับทุกคนฝากถึงทุกคนนะฮะ เราอยู่บ้านไหนแน่นอนเราก็ต้องรู้จักกฎรู้จักเกณฑ์ อยู่ Facebook ก็ต้องรู้จักกฎ Facebook อยู่ YouTube ก็ต้องรู้จักกฎ YouTube อยู่ TikTok เราก็ต้องรู้จักกฎว่าเขาห้ามอะไร สบู่ค่ะสบู่ค่ะจองได้ครับพี่ตุยนุ้ยทัก inbox คิงที่หน้าโปรไฟล์คู่รอคักแมนครับผมผิวใสขึ้นดีๆแมนครับสุดยอดครับคู่บิดสมัครแมนครับ และคีย์แพงมากคู่โสดสายฝอ <laughs> แล้วคีย์แพงมากจะอยู่ที่ข้อ3เนี่ย อ่านเนี่ยเอ้าพี่สีพิมพ์ยังมากเมื่อกี้อ่านมาทันหรือเปล่า แว่นตาดีเทดีนะดีอีดีนะครับอ่ะทุกคนบทเวลาพิมพ์พร้อมมา บทเวลาพิมพ์พร้อมมา พิมพ์พร้อมมานะฮะสุดยอดครับพี่พัฒน์นะแมนครับ ใครที่อ่านไม่เห็นขอบคุณนะคะยินดีฮะใครที่ผมอ่านแล้วมันเลื่อนไม่เห็นพิมพ์มาใหม่ เดือนลงนะครับ พี่ซีพิมพ์มาใหม่นะครับนะฮะพิมพ์มาใหม่นะ โอเคพร้อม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 นะพร้อมพร้อมพร้อม ขายยังคะขายสบู่ <laughs> ขายสบู่สมุนไพรถูหน้าเห็นไหมคุยดีหน้าใสมากเลยพร้อมพี่โอปัวบอกนะฮะโอเคพร้อมคู่นิดบอกแม่ปุยบอกพร้อมนะครับโอเคขอบคุณ ก๋วยเตี๋ยว1จานครับผม1ถ้วยครับผมนะอ่ะโอเคขออนุญาตเปลี่ยนแว่นครูส่งแว่นฟ้ามาให้หน่อยได้ครับครูเควิน CF เด้อนั่นจะส่ง <laughs> แว่นฟ้าว่าอะไรมันอันตรายครับมันเห็นเบิร์ดของเลย <laughs> โอเคพร้อม มวยใสอีหลีแหละครับผมขายเบิร์ดทุกอย่างแมน อ่ะอยาก อย่างนี้อยากส่งรูเรื่องเฮ็ดวิธีไรส่วนใน TikTok ได้ครับผมได้ครับทั้ง Facebook เด้อขอบคุณบะมีครับ ข้อ3โคตรคีแพง เลือก CF เลยจัดไปครับคู่เควิน เลือกเพื่อนศีลเสมอกัน <laughs> พี่ซีพิมพ์มาใหม่ไม่เห็นนะครับ ขออภัยนะครับเด้อ ดังปืนกับมา แคปจอ เดี๋ยวมีสไลด์เพิ่มแคปก่อน ตกใจนะครับตกใจ พร้อมครับพิมพ์พร้อมมา เขาตัวใดครับผมใดครับเลือกเพื่อนศีลเสมอกัน ทัวร์อีหลีนะฮะคลิปไวรัลอะไรคะ คลิปไวรัลคือคลิปที่มียอดวิวสูงลงภายในคืนเดียวเป็นแสนวิวล้านวิว คลิปไวรัล หรือกับไวรัส อันเดียวกัน นะฮะ คลิป ไวรัสอันเดียวกัน แพร่กระจายคลิปที่มียอดวิวสูงนั่นคือคลิปไวรัล นะฮะโอเคข้อ3เลือกเพื่อนศีลเสมอกัน เคยเห็นปะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีครับพี่ไก่จอยมาแล้ว ศีลเสมอแล้วเจอกัน เห็นไหม บอกเลยสิ่งที่เรากำลังสิ่งที่ผมกำลังยืนพูดสิ่งที่ทุกคนกำลังนั่งอยู่มือถือเนี้ย ถอยหลังไปอ่านอีกจากบาทเนี้ยเอา ทุกคนมันเยอะนะครับผมจะต้องรีบสอนนะฮะโอเคนะพิมพ์มาใหม่แล้วกันเนาะนะฮะสวัสดีครับน้องธัญรัตน์ยอดผาจาก Facebook ยังไม่เห็นครับพี่ศรีนะฮะสวัสดีครับพี่